同学们大家好，我是朱老师สวัสดีนักเรียนทุกคนกลับมาเจอกับจู老师อีกครั้งนะคะ ในคลิปที่ 8 แล้วในบทเรียนที่ 2 วันนี้เราจะพูดถึงแบบฝึกหัดเลี่ยนสีนะคะในหน้าที่ 21 เดี๋ยวเราเปิดกันมาที่หน้า 21 มาดูตรงเลี่ยนสีนะคะ ตรงนี้ก็คือ语音语音ก็คือการออกเสียงก็คือ phonetic นั่นเอง มาดูตัวแรกออกเสียงยังไง มันจะมีเสียงเบาด้วยนะใช่ไหมคะเปี้ยนอินเปี้ยนเตี้ยวอ่ะจะมีทั้งการผันเสียงแล้วก็ออกเสียงเบา แล้วก็อ่านควบคู่กัน มาดูคำแรกอ่านว่า怎么怎么这么这么时候时候石头石头音乐音乐英语英语书店书店水电水电现在现在刚才刚才体育体育地理地理อ่ะอันนี้ก็คือให้ฝึกออกเสียงเฉยๆค่ะ ไม่มีอะไร ทีนี้มาดูตัว音节连续ตัว音节连续ก็คือแบบหลายพยางค์อ่านต่อเนื่องกัน ทีนี้มาดูคำแรก公共厕所公共厕所ออกเสียงตามนะคะ公共交通公共交通公用电话公用电话公共场所公共场所โอเค อันนี้ก็คือเป็นพินอินฝึกออกเสียงอ่าน ทีนี้เหล่าซือจะให้นักเรียนอ่านตรงนี้นะคะอ่านตรงนี้ให้เหล่าซือฟังในข้อที่ 3 มาดูกันว่าอ่านว่ายังไงและแปลว่าอะไรบ้างคำแรก怎么去怎么去ไปอย่างไรใช่ไหมคะคำว่า怎么ก็คืออย่างไรโอเคค่ะ怎么去怎么走怎么走怎么走คือไปอย่างไรอ่ะไปอย่างไรใช่ก็怎么写怎么写写ก็คืออะไรคะเขียนอ่ะเขียนเขียนอย่างไรนั่นเองเขียนอย่างไร比如说这个字怎么写อักษรตัวเนี้ยเขียนอย่างไร ต่อไปตัวนี้怎么读怎么读读คืออะไรคะจำได้ไหม อ่านอ่าน怎么读อ่านอย่างไร เขียนคำแปลไปด้วยนะ怎么用怎么用ใช้อย่างไร怎么坐车怎么坐车นั่งรถอย่างไร สมมติว่าต้องแบบนั่งรถไปแบบสายไหนไปทางไหนอะไรประมาณเนี้ย怎么坐车นั่งรถอะไร ต่อไป他在听音乐他在听音乐เขากำลังฟังเพลงเขากำลังฟังเพลง我在看信我在看信ฉันกำลังอ่านจดหมาย他在看电视他在看电视เขากำลังดูทีวี正在写信呢正在写信呢กำลังเขียนจดหมายอยู่ กำลังเขียนจดหมายอยู่正在发微信呢正在发微信呢กำลังส่ง WeChat อยู่ กำลังส่งข้อความใน WeChat อยู่正在买东西呢正在买东西呢กำลังซื้อของอยู่正在看电视呢正在看电视呢กำลังดูทีวีอยู่正在听录音呢正在听录音呢กำลังฟังเทปบันทึกอยู่正跟朋友聊天呢正跟朋友聊天呢กำลังคุยกับเพื่อนอยู่王老师教我们语法王老师教我们语法อาจารย์หวังสอนไวยากรณ์พวกเรา我问你一个问题我问你一个问题ฉันถามคำถามคุณหนึ่งคำถามหรือว่าฉันขอถามคำถามคุณหนึ่งคำถาม姐姐给我一本词典姐姐给我一本词典พี่สาวให้พจนานุกรมฉันหนึ่งเล่ม อ่ะอันนี้เราชื่อให้ฝึกอ่านนะคะลองฝึกอ่าน อ่านแล้วแปลให้เราชื่อฟังด้วยโอเคอีกครั้งหนึ่งนะคะ怎么去怎么走？怎么写？怎么读？怎么用？怎么坐车？他在听音乐。我在看信。他在看电视。正在写信呢。正在发微信呢。正在买东西呢。正看电视呢。正听录音呢。正跟朋友聊天呢。王老师教我们语法。我问你一个问题。姐姐给我一本词典。อันนี้อ่านแล้วแปลนะคะ เฉพาะข้อ3เท่านั้นอันอื่นไม่ต้อง โอเค ต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ห้วนก็คือการอ่านแล้วออกเสียงออกเสียงแล้วก็แบบเปลี่ยนการใช้คำศัพท์ เพราะว่าเราจะได้แบบเป็นการฝึกใช้คำศัพท์และรูปประโยคไปด้วย补充生词คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ตัวแรก飞机飞机飞机ก็คือเครื่องบิน火车火车รถไฟ走路走路เดิน打的打的打的ก็คือการเรียกรถแท็กซี่ปกติตาตัวเนี้ยแปลว่าตีใช่ไหม <laughs> ไม่หรอกแปลว่าเล่นได้ด้วยตัวเนี้ยปกติเราเคยเจอแต่คำว่าเตอะที่แปลว่าของตัวนี้เป็นตัวอินจื้อเหมือนกันอักษรที่สามารถอ่านได้หลายเสียง ตัวเนี้ยรวมกันอ่านว่าตาตีไม่ใช่ตาเตอะนะตาตีก็คือการเรียกรถแท็กซี่飞机火车走路打的ทีนี้มาดูประโยคแรกคู่แรก他在做什么呢จำได้ไหมคะแปลว่าอะไร他在做什么呢เขากำลังทำอะไรอยู่他在听录音呢他在听录音呢เขากำลังฟังอะไรคะเขากำลังฟังเทปบันทึกอยู่ต่อไปมีฟังอะไรบ้าง <coughs> เขากำลังจะทำอะไรบ้าง他在อะไรอะไรทีนี้เราเลือกคำพวกนี้มาฝึกเติมมาฝึกเติม听音乐听音乐ฟังเพลง读课文读课文อ่านบทเรียน เสีย汉字เสีย汉字เขียนอักษรจีน看电视看电视ดูทีวี预习生词预习生词ทบทวนคำอ๋อไม่ใช่เตรียมตัวคำศัพท์ก่อนเรียนเตรียมคำศัพท์ก่อนเรียน复习语法复习语法ทบทวนไวยากรณ์ ทีนี้เราก็แบบเอาคำพวกเนี้ยมาเติมลงก็แบบพูดไปว่า他在听音乐呢他在读课文呢他在写汉字呢他在看电视呢他在预习生词呢他在复习语法ฝึกประมาณนี้ ต่อไปข้อ2คู่แรก你去的时候的时候จำได้ไหมคะแปลว่า ตอนที่ใช่ไหมตอนที่ขณะที่อ่ะ你去的时候 verb 的时候ก็คือขณะที่กำลังกริยาตัวเนี้ยดำเนินอยู่你去的时候ตอนที่คุณไป他正在做什么呢เขากำลังทำอะไรอยู่หรอตอนที่คุณไปอ่ะเขากำลังทำอะไรอยู่หรอ我去的时候ตอนที่ฉันไป我去的时候他正在发微信呢他正在发微信呢ตอนที่ฉันกำลังไปเขากำลังส่ง WeChat อยู่ส่ง WeChat อยู่ มาดูว่าทำอะไรบ้าง看照片看照片照片คืออะไรคะ รูปรูป看照片ดูรูป听音乐听音乐ฟังดนตรี做练习做练习ทำแบบฝึกหัด聊天聊天พูดคุยเมาส์มอยอย่างเงี้ย聊天上网上网เล่นอินเทอร์เน็ต写汉字写汉字เขียนอักษรจีน ทีนี้มาฝึกตรงที่ B พูดบอกว่าอะไร我去的时候他正在看照片我去的时候他正在听音乐我去的时候他正在做练习我去的时候他正在聊天我去的时候他正在上网我去的时候他正在写汉字ก็พูดแค่นี้ ต่อไปค่ะข้อ3我们怎么去我们怎么去พวกเราจะไปอย่างไร 骑车去啊骑车去啊ขอโทษ骑车去吧ปะคืออะไรคะเถอะสินะอ่ะปะเถอะ骑车去吧ไป อะไรกันเถอะ骑车ขี่รถไปกันเถอะแต่คำว่าฉีตัวเนี้ยฉีเป็นการขับขี่รถอะไรคะ รถเล็กใช่ไหมอ่ะ คอมเราซื้อทำไมไม่ขึ้น โอเคฉี第二声ฉีอีฉี ฉี ใช้กับการขับขี่รถเล็กอย่างเช่นมอไซค์จักรยานหรือการแบบขี่แบบอารมณ์แบบลักษณะท่าทางเป็นนั่งคล่อมอ่ะเขาจะเรียกฉีแต่ถ้าสมมติว่าเป็นรถยนต์อย่างเงี้ยหรือแบบรถอะไรที่แบบใหญ่ๆเราจะใช้คำว่าใครอ่ะใคร เหมือนแบบใครเชออย่างเงี้ย ใช้ใคร ประมาณนี้ ต่อไปค่ะ บอกว่า骑车去吧ขี่รถไปกันเถอะ坐车坐车นั่งรถ坐飞机坐飞机นั่งเครื่องบิน打的打的เรียกแท็กซี่坐火车坐火车นั่งรถไฟ走路走路เดินเดินทีนี้ก็เอาคำพวกนี้มาเติมในช่องว่างเหมือนเดิม坐车去吧นั่งรถไปกันเถอะ坐飞机去吧นั่งเครื่องบินไปกันเถอะ打的去吧เรียกแท็กซี่ไปกันเถอะ坐火车去吧นั่งรถไฟไปกันเถอะ走路去吧เดินไปกันเถอะ ต่อไปมาดูข้อ4林老师教你们什么林老师教你们什么อาจารย์หลินสอนอะไรพวกคุณ อาจารย์หลินสอนอะไรพวกคุณ林老师教你们什么他教我们听力他教我们听力เขาสอนการฟังกับพวกเรา เขาสอนการฟังให้พวกเรานั่นเอง教我们听力教นะแปลว่าสอนไม่ใช่เจียวถ้าเจียวเป็นคำนามถ้าออกเสียงว่าเจียวเป็น verb หมายถึงการสอน ต่อไปค่ะหวังเหล่าชื่อ หวังเหล่าชื่ออาจารย์หวังเราเอาช่องด้านซ้ายเนี่ยเอาช่องด้านซ้ายเนี่ยมาเติมตรง A เราเอาช่องด้านขวาเนี่ย มาเติมตรง B อ่ะอีหวังเหล่าชื่ออาจารย์หวัง สอนอะไรคะ语法语法ไวยากรณ์谢老师เหมือน谢谢อ่ะ谢谢老师教你们什么ประมาณนี้口语口语คือวิชาการพูดการพูด口语马老师หมาเหล่าซือ อาจารย์เนี่ยนามสกุลหมาหมา กับเหล่าซือก็เลยผันเสียงเป็นหมาเหล่าซือ สอนอะไรคะ阅读阅读ก็คือการอ่าน阅读ต่อไป张老师张老师อาจารย์จาง สอนวิชาอะไรคะฮั่นจื่อ อักษรจีนสอนอักษรจีนนี้เราก็มาเปลี่ยนอันนี้ข้อนี้ทั้ง A และ B เลยนะคะหวัง老师教你们什么？他教我们语法。谢老师教你们什么？他教我们口语。马老师教你们什么？他教我们阅读。张老师教你们什么？他教我们汉字。อันนี้ก็ฝึกอ่าน ต่อไป ก็จะเป็นของแบบฝึกหัดเดี๋ยวเราจะให้ลองทำก่อนแล้วเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดส่วนนี้ใน คลิปหน้านะคะ การบ้านสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีอยู่2อัน อันแรกก็คือให้อ่านข้อนี้ให้อ่านข้อนี้ ให้อ่านข้อนี้ แล้วก็แปลด้วย อีกอันเป็นการที่ห้วนที่ห้วนก็คือเปลี่ยน ตัวนี้เปลี่ยนเฉพาะข้อ B เปลี่ยนเฉพาะข้อ B วันนี้เปลี่ยนเฉพาะข้อ B ทำไมไฮไลท์ไม่ขึ้น <laughs> ทำไมไฮไลท์เราซื้อไม่ขึ้น โอเคไม่เป็นไร ข้อนี้ แล้วก็ ข้อที่2นี่ก็เอาเฉพาะตรง B เหมือนกัน ข้อที่3พูดเฉพาะตรง B เหมือนกัน ข้อที่4พูดทั้ง A และ B ค่ะ อันนี้ก็คืออัดคลิปอ่านแล้วส่งให้เราซื้อได้เลยเป็น2งานนะคะโอเคเจอกันในคลิปหน้าแล้วเราจะมาเจอกันในเฉลยแบบฝึกหัดอ๋อลืมบอกว่าให้ทำข้ออะไรให้ทำข้อ3ข้อที่4อันนี้เราเคยรู้แล้วล่ะว่าข้อ3ทำยังไงก็คือเรียงคำพวกนี้ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ ในข้อ4ก็คือให้เลือกคำมาเติมให้สอดคล้องกับคำศัพท์ที่กำหนดมาให้ ข้อที่5ตัวนี้ขั้นถูชัว话ขั้นถูชัว话ก็คือดูรูปแล้วพูด ว่าอะไร แต่ตรงนี้เราซื้อจะให้เขียนลงไปในใต้ข้อเลยนะคะเขียนลงไปใต้ข้อเลยว่าอะไรอ่ะเรามาดูตัวอย่างก่อนว่า ข้อ A โอเค ข้อ A บอกว่า他ผู้ชายใช่ไหมคะ他ผู้ชาย หรือ他ผู้หญิง เราดูรูปแล้วเราบอกว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้ามีหลายคนเราก็เติมมันจะใช้ว่า他们他们หรือ他们ตัวนี้ หรือ他เฉยๆหรือ他เฉยๆก็ได้ในส่วนของประธาน แล้วตรงนี้บอกว่าอะไรคะ正在做什么正在做什么กำลังทำอะไรอยู่ เขากำลังทำอะไรอยู่ ก็ดูรูปว่า กำลังทำอะไร คนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชาย <laughs> เป็นผู้ชายเราซื้อเฉลยให้หนึ่งข้อก่อนมาดู ก็ต้องตอบว่าอะไรคะ ถ้าถามว่า他正在做什么เขากำลังทำอะไร เราก็มาตอบว่า เราก็ตอบว่า他正在看书แค่นี้เองเขากำลังอ่านหนังสืออยู่ เขากำลังอ่านหนังสืออยู่ ผู้หญิงคนนี้ทำอะไรคะ อ่านหนังสือพิมพ์เขาว่าหนังสือพิมพ์นี่ไงเป้าฉือ ก็คิดว่าเราต้องเขียนว่าอะไรตอบมา ต่อไป ผู้หญิงกับผู้ชายต้องใช้อะไรประธาน เที่ยวอู่ก็คือการเต้น พวกเขากำลังเต้นอยู่ อันนี้ทำอะไรคะ ร้องเพลง ช่างเกอร้องเพลง ผู้หญิงผู้ชายก็บอกมา <laughs> เขากำลังทำอะไรอยู่คะ อันนี้รูปนี้ ดื่มชาใช่ไหมคำว่าดื่มชาคืออะไร ไปหามา ข้อ6กำลังทำอะไรคะ นอน ผู้หญิงคนนี้กำลังนอนอยู่ เขากำลังนอนอยู่ ตัวนี้ข้อ7เจ้าเซี่ยง เจ้าเซี่ยงก็คือการถ่ายรูป ผู้ชายคนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่ เขากำลังถ่ายรูปจะพูดว่าอะไร ต่อไปโยหยงโยหยง ว่ายน้ำว่ายน้ำ เขากำลังว่ายน้ำ เยอะอยู่นะเนี่ย แต่ว่าประโยคสั้นๆข้อ9เขากำลังทำอะไรอยู่คะ เขากำลังทำอะไรเนี่ย <laughs> เขากำลังทำอะไรอยู่ ขยายรูปดู คิดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ตอบเราซื้อมา <laughs> ต่อไปค่ะ เขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังกินข้าวเขากำลังกินข้าว อันนี้ก็บอกว่าเขากำลังอะไร คุยกับเพื่อนเขากำลังคุยกับเพื่อน ต่อไปข้อ6ข้อ6ตัวนี้ก็เขียนตอบลงมาด้านข้างเลย เขียนคำตอบลงมาด้านข้างเลย ถ้าใครเขียนไม่พอก็สามารถทำใส่สมุดได้ ก็คือตอบคำถาม จาก ประโยคต่อไปนี้ อันนี้พอแค่นี้ก่อน สำหรับการบ้านครั้งต่อไป เดี๋ยวเรามาเฉลยอีกทีนะคะ ทำให้เสร็จก่อนนะ ก่อนที่จะดูคลิปต่อไป โอเค下课了再见。